เฮ้ย เบื่ออย่างเลยขี้เกียจมานั่งฟาร์มเองวะเบื่อไหมครับที่ต้องมานั่งเสียเวลาฟาร์มเกมเองโดยที่เราไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นเลย เช่นเรียนแต่งหน้านั่งสมาธิดำน้ำปลูกปะการังทำอาหารนวดสปา ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปโดยแอปพลิเคชันดีๆอย่าง UgPhone แอปพลิเคชันที่ช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone คือแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่ช่วยให้มือถือเครื่องเดียวสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนโดยที่ไม่ต้องเปิดมือถือไว้ตลอดเวลา แม้จะปิดมือถือปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมยังสามารถฟาร์มให้เราได้ตลอดแบบไม่มีสะดุดแอปนี้เหมาะสุดๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อมหรือกังวลเรื่องการใช้เน็ตที่เปลือง UgPhone ช่วยได้หมดแค่ 10 บาทต่อวันก็ฟาร์มเกมได้เต็มที่แล้ว และถ้าอยากได้ประสบการณ์ที่ดีกว่า ผมขอแนะนำแพ็กเกจ MVP ซึ่งมีสเปคสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นถึง 3 เท่า ใช้ดีกว่า สบายกว่า เหมาะกับคนที่ต้องการความไหลลื่นในการฟาร์มแบบไม่มีสะดุด สนใจดาวน์โหลด UgPhone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ง่ายๆ ผ่านใต้ลิงก์คลิปนี้ครับ แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด blue22 เพื่อรับเพชร 488 เม็ดแล้วรอช้าอะไร โหลดเลยตอนนี้มีใครจำ map Arcane Pit ได้ไหมครับทุกคน Arcane Pit นี่ผมน่าจะเคยลงคลิปไปเยอะอยู่พอสมควรนะ ซึ่งใครที่เคยดูผมเล่นหรือว่าเคยเล่นนะ จะรู้เลยว่า Arcane Pit แม่งเป็นอีกหนึ่ง map ที่เล่นยากและใช้เวลานานมากๆครับ อย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้ครับ อันนี้คือคลิปแรกที่ผมลงเกี่ยวกับ map Arcane Pit ใช่ไหม อันนี้คือคลิปที่2นะครับผมใช้เวลา 2 เดือนนะทุกคนกว่ามันจะอัปเดตในส่วนของระบบฮาคิเข้ามา อัปเดตของ Arnos เพิ่งจะมีฮาคิแม่งเล่นยากชิบหาย แล้วมันก็ปิดไปทำในส่วนของ map การ์ดอะไรของมันก็ไม่รู้นะครับผม แล้วก็มาเปิดใหม่ในชื่อของ map เนี้ยอ่านไม่ออกเหมือนกันทุกคน คือผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมถึงปิด Arcane Pit ทั้งที่ map มันกำลังมีคนเล่นแล้วก็กำลังไปได้สวย แล้วผมก็เติม Robux ไปเยอะพอสมควรนะ แล้วมันก็ไปทำ map การ์ด ซึ่ง map การ์ดคนก็ไม่เล่น แล้วก็มาทำ map นี้อีกรอบนึง แล้วก็เล่นยากชิบหาย ผมจะบอกเลยนะ ผมจะแนะนำเลยนะ ใครที่ไม่มีเวลามากพอสมควรครับ หรือใครที่ไม่มีความอดทน อย่ามาเล่น map นี้ เพราะว่า map นี้ครับ ผมใช้เวลาไป 6 กว่าชั่วโมง เพื่อทำ ability 2 อย่างก็คือไอเซนกับจินซีฮองเต้ครับ ถ้าไม่เชื่อย้อนไปดูในส่วนของ stream ผมได้นะทุกคน อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาสอนทุกคนทำในส่วนของไอเซนโซซึเกะกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปอัปเดตให้ด้วยนะ ก่อนที่ไปดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันที่บอสกันก่อนเลยนะครับผมบอสตัวแรกครับทุกคนไอเซนโซซุเกะไอเซนโซซุเกะครับจะเกิดที่เกาะมันโดเฮียวคุกอะไรของมันเนี่ยอ่านไม่ออกเหมือนกัน จะเกิดทุกๆ 7 นาที 30 วินาทีนะครับผมของ drop จะมีตามนี้เลยนะ จะมีวัตถุดิบอยู่ 4 อย่างมั้งที่จะไว้ใช้ในการ craft จำไม่ได้เหมือนกันบอสตัวที่ 2 ครับทุกคนจินซีฮองเต้ครับเราต้องไป spawn ที่เกาะบอสไอแลนด์ต้องเสกเท่านั้นนะครับผมโดยใช้บอสคีฮาร์กไหนก็ไม่รู้แหละของ drop จะมีตามนี้เลยครับซึ่ง NPC ในการ craft จินซีฮองเต้นะครับทุกคนจะอยู่ที่เกาะบอสไอแลนด์เลยครับจะใช้ในส่วนของเงิน 500,000 ครับ 2,500 gem แล้วก็ Imperial Seal 3 อัน Jade Table 7 อันนะครับผมเราก็สามารถที่จะ craft ในส่วนของจินซีฮ่องเต้ได้เลยนะ หรือเราจะสะสมในส่วนของโทเค็นบอส 250 ใบครับ เพื่อไปแลกจินซีฮ่องเต้ก็ได้เหมือนกัน ระบบเกมนี้คล้ายๆกับ Rogue Piece เลยนะครับทุกคน Rogue Piece เป็นยังไง เกมนี้เป็นอย่างนั้นเลยนะแล้วก็ในส่วนของ NPC ที่เอาไว้ craft ในส่วนของไอเซนครับจะอยู่ที่เกาะโฮงเยคูอะไรนั่นเลยนะครับทุกคนโดยมันจะใช้วัตถุดิบเหล่านี้ครับเงิน 6 ล้าน gem 10,000โฮเยคู fragment 1อันเดวิสึคอ3อัน แล้วก็อิลูเมียพาม6อัน ไม่ต้องสนใจภาษาอังกฤษผมนะทุกคน แล้วก็ในส่วนของ Mirage Pendant 10 อันนะครับผมโดย quest มันจะมีตามนี้ครับ quest แรกฆ่าในส่วนของ Hollow 250 ตัวที่จะอยู่เกาะเดียวกับไอเซนเลยนะครับผม quest ที่ 2 ครับ เราต้องมีในส่วนของเผ่าชินิงามิหาได้จากการสุ่ม ที่รีเผ่าเลยนะครับทุกคนแล้วก็ quest ที่ 3 ครับ เราต้องใช้ในส่วนของเจ้า fragment ตัวเนี้ยมันจะมีโอกาส 25% ที่จะสำเร็จจาก quest นะทุกคนเจ้าตัวนี้จะ drop มาจาก Hollow นะครับผมแล้วก็ quest ที่ 4 ครับทำ damage 350N damage 350N ครับฟังไม่ผิด แล้วก็ quest ที่ 5 ครับ defeat ในส่วนของไอเซนบอส25 ตัวแนะนำให้ hop เซิร์ฟเวอร์เอานะครับ ไปเซิร์ฟเวอร์ที่คนน้อยๆนะ คือตอนแรกอ่ะผมใช้เวลา AFK ประมาณชั่วโมงหนึ่งเพื่อตีบอสอยู่ 15 ตัวครับ แล้วก็เพิ่งนึกได้ไอ้เหี้ยมัน hop เซิร์ฟเวอร์ก็ได้นี่หว่า และเมื่อเราทำ quest เสร็จแล้วครับทุกคนเราก็สามารถที่จะ craft ในส่วนของไอเซนโซซุเกะได้เลยนะ อันนี้แค่การ craft ดาบเฉยๆนะครับผมแล้วก็ NPC ตัวต่อมาไอเซน Mastery NPC ครับ เจ้า NPC ตัวนี้มันจะ buff damage ดาบให้กับไอเซนเรา 35%ครับทุกคนเฮี้ยมาก ผมบอกเลย quest เนี้ยเฮี้ยมาก quest แรกนะครับทุกคนมันจะให้เราไปทำ damage 750 ล้านครับ quest ที่ 2 ไป defeat player 50 คน quest ที่ 3 ครับฆ่าในส่วนของ Hollow 1,000 ตัว quest ที่ 4 ครับฆ่าในส่วนของบอส 75 ตัว และ quest ที่ 5 ครับ defeat ไอเซน30 ตัว ผมบอกแล้วครับ ถ้าไม่มีเวลาว่างและไม่ชอบอะไรที่มันยุ่งยาก อย่ามาเล่นเกมเฮียนี้ ซึ่งผมทำแค่ในส่วนของดาบไอเซนผมยังไม่ได้ทำในส่วนของ Mastery นะ เพราะว่าถ้าจะทำให้มันเสร็จจริงๆอ่ะน่าจะวันเดียวไม่หมดนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวิธีการ craft ไอเซนซูซูกิกันนะครับผม ไปดูตอนที่ทำ quest นั่นแหละ ในส่วนของ quest แรกครับทุกคนให้เราวิ่งไปข้างเกาะเลยนะ จะเจอกับ NPC ที่ยืนอยู่ตรงนี้ มันจะให้เราไปฆ่าในส่วนของมอน 250 ตัวใช่ไหม เราก็มาฆ่าตรงนี้นะครับผมจะเป็นในส่วนของ Hollow ไม่ว่าจะใช้พลังอะไรก็ถือว่าฆ่าได้เหมือนกันอ่ะเราก็ทำ quest นี้ไปจนกว่ามันจะเสร็จ โอเค ตอนนี้ก็เสร็จสิ้น quest แรกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันจะเข้าสู่ quest 2โดยทันทีนะครับผม quest ที่ 2 ครับทุกคนเราต้องมีในส่วนเผ่าชินิงามินะ โดยเราจะต้องใช้ item ในการสุ่มเผ่า ซึ่ง item ตัวนี้จะสามารถ drop ได้จากบอสทุกตัวเลยนะครับผม drop ค่อนข้างที่จะง่ายนะทุกคน ใครที่มีคูณ2 drop ก็ใช้ได้สบายๆเลยนะ ใส่จำนวนในส่วนของการสุ่มได้ มันจะการันตีอยู่ที่ประมาณ125 การันตีนะครับผม แล้วก็สุ่มไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ในส่วนของเผ่าชินิงามิ แต่จริงๆผมมีแล้วไงผมก็เลยเก็บไว้ในส่วนของช่องเก็บของนะครับผมเราสามารถที่จะเก็บพวกพงพวกเผาได้ที่เกาะนี้เลยนะทุกคนแล้วก็เข้าสู่ quest ที่ 3 ครับ มันจะให้เราใช้ในส่วนของ fragment ที่ drop มาจากพวก hollow พวกนี้เลยนะ ซึ่งจะมีโอกาสอยู่ 25% นะครับ นี่ทุกคน fragment เจ้าตัวนี้นะครับผมกดใช้ไปครั้งแรกไม่ติดครับ แล้วก็กดใช้อีกครั้งหนึ่งครั้งที่2อ่ะนี่ก็ผ่าน quest เป็นที่เรียบร้อยแล้วมันจะเข้าสู่ในส่วนของ quest ที่3เอ้ย quest ที่ 4 โดยทันทีครับทำ damage 350M ทำ damage กับทุกตัวเลยนะ dummy ก็ได้นะ โอเค quest ที่ 4 โอ้โห 350 ล้านนานอยู่นะทุกคน แล้วก็ quest สุดท้ายนะครับผมให้เราไป defeat ในส่วนของไอเซนซูซูเกะ25 ครั้ง นี่กูตีไปน่าจะประมาณ100กว่าตัวแหละ กูต้องมาตีอีก 25 ตัวไม่เป็นไร แป๊บเดียวนะทุกคนทำ damage สัก 10% ไปเล่นในส่วนของเซิร์ฟ public ก็ได้แล้วนะครับ Power เย้ในที่สุด โอ้โห ทุกคนครับ 6 ชั่วโมง 42 นาที นี่คือเวลาที่ฟาร์มเพื่อทำไอเซนตัวเดียว กูใช้เวลาไป 6 ชั่วโมงครับเราได้ในส่วนของไอเซนโซสเกะได้ดาบมันมาแล้ว ซึ่งเราสามารถที่จะบวกในส่วนของ damage ของมันได้อีกประมาณ 35% นะครับ โดยที่เราต้องมาคุยกับเจ้า NPC ตัวนี้แหละแต่ <laughs> ดูดิ quest แรกทำ damage 750M ให้พ่อมึงไปทำเถอะ ในส่วนของจินซีฮ่องเต้ไหนๆก็มีประตู warp แล้วนะเราใช้ประตู warp ดีกว่า เราไปทำจินซีฮ่องเต้ดีกว่า warp ไปที่เกาะบอสไอแลนด์ครับ มับเข้าให้แล้วก็ เราจะมาแลกตรงนี้ก็ได้นะแม่งก๊อประบบมาจากโลกพีท แบบเป๊ะๆเลยอะทุกระบบเลยอะแม่งไม่เอามา adapt เลยอะคือมันก๊อปมาทั้งรุ่นเลยหรือว่าจะมาคุยกับเจ้า NPC ตรงนี้ก็ได้นะครับ ใช้เงิน 500,000 เจน 2,500 แล้วก็จะเป็นวัตถุดิบเหล่านี้นะ ผมจะใช้ในส่วนของ วัตถุดิบในการ craft ละกันอ่ะแล้วก็ส่วนในส่วนของตั๋วเนี่ยมัน trade ให้กันได้นะ เดี๋ยวผมจะเอาไว้แจกในส่วนของคลิปนี้นะครับ 150 ตั๋วแจกได้ คนหนึ่งเพราะว่าตั๋วผมมีไม่เยอะเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ทำในส่วนของอัปเดตต่อไปด้วยนะครับผมอ่ะในส่วนของจินซี่ฮ่องเต้ทุกคนจะเป็นในส่วนของ melee นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ skill แล้วก็ damage ดีกว่าเฮ้ยเอฟเฟกสวยนะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill แล้วก็ damage กันเราจะดูในส่วนของ damage ไหมดูก็ได้นะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของของที่ผมใส่กันก่อนนะครับผมในส่วนของเผ่าครับทุกคนจะมีในส่วนของชินิงามินะครับผม accessory ครับไอเซน นิสัยเซอร์เวลแลนนะครับผมบวก damage stat ตามนี้เลยนะครับผมมีในส่วนของฮาคิที่ผมอัพไปถึงในส่วนของเลเวล9ฮาคิน่าจะมีสักประมาณ10เลเวลนะทุกคนการโจมตีแบบปกติ damage จะอยู่ที่ 400,000 นะครับผมเอฟเฟก สวยไหมทุกคนเอฟเฟกก็ใช้ได้นะครับผมเกมนี้มันเอฟเฟกดู แสบตาดีนะแต่มันไม่มีแอนิเมชันที่ดีเลยเว้ยทุกคนเสียอย่างเดียวครับแอนิเมชันยังไม่ถึงถ้ามันแอนิเมชันได้แบบ Universal Piece Rouge Piece มันจะเป็นอะไรที่ดีมากเกมเนี้ยเอ้ยผมจะพูดว่าเกมยุคเนี้ยมันต้องแข่งขันกันด้วยแอนิเมชันแล้วถ้าเกมเอฟเฟกสวยแต่แอนิเมชันไม่ดีมันรู้สึกไม่ว้าวเว้ยทุกคนอ่ะการโจมตีแบบปกตินะครับผมดูอีกหนึ่งรอบ skill ตัว Z ครับ damage เท่าไหร่ไม่รู้นะแต่ cooldown ค่อนข้างที่จะนานเกมนี้ cooldown นานมาก skill ตัว Z 1,300,000นะครับยังไม่ได้ไปเพิ่มในส่วนของ damage 35% damage ได้แค่นี้แหละตัว X นี่ skill แบบ Universal Piece เลยนะครับทุกคน type เดียวกับ Universal Piece เลยดูดิส่วนเอฟเฟกเหมือนกันเป๊ะนะ1,800,000 skill ตัว C ครับ โอ้ยยิ่งใหญ่อลังการ3,800,000ครับทุกคน cooldown นานอยู่พอสมควรประมาณ4-5 วิทุก skill เลยอะ อีกหนึ่งรอบครับ เอ้ยดูดิพลังของไอเซนซูซูเกะไอ้น้องไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นร่างอะไรนะเพราะว่า skill ตัว V ครับทุกคนแม่งเป็นร่างนั่งเก้าอี้แล้วอะดูดิสโกกี กูพูดมั่วอีกแล้ว โอ้ย700,000เอ้ย7,700,000เองเหรอทำไม <laughs> มันน้อยยังวะเพราะว่าตอนแรกผมใช้ได้ประมาณ8 ล้านอะเดี๋ยวเราไปหาสถานที่ที่มันกว้างๆหน่อย นี่ทุกคนแล้วก็ไอเซนมันจะเกิดอยู่ตรงนี้นะครับผมมีเวลานับถอยหลังด้วยนะบอสทุกตัวเลยใครอยากให้ผมลงลึกรายละเอียดเกี่ยวกับ map นี้ครับเมนไว้ใต้คอมเมนต์อยากให้พี่ทำคลิปนู้นคลิปนี้เมนไว้นะจ๊ะเพราะว่าเดี๋ยวจะหาข้อมูลมาให้นะตัว V อีกหนึ่งรอบครับทุกคน
波動の90黒
ฮาโดโดคิว นี่ยิ่งใหญ่นะครับผมยิ่งใหญ่แต่แอนิเมชันมันดูเฉยๆเฉยๆมากเลยนะนี่ก็คือในส่วนของไอเซนโซซุเกะครับไม่มีตัว F ต่อมาครับจะเป็นในส่วนของจินซีฮองเต้จินซีฮองเต้จะด้อยกว่าไอเซนแบบมากๆเลยนะทุกคนมันดูไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับผมในส่วนของการโจมตีแบบปกติครับ damage จะอยู่ที่ 600,000 damage เยอะกว่าไอเซนหรือเปล่าวะ นี่เอฟเฟกสวยนะครับผมเอฟเฟกสวยแต่ ดู skill ไปเรื่อยเดี๋ยวก็รู้เอง skill ตัว Z ครับ แค่นี้เลยครับ500,000นี่แค่ <laughs> skill ตัว Z นะทุกคน อย่าคาดหวังกับแอนิเมชัน skill ตัว X 1,100,000ครับ มันค่อนข้างที่จะทำง่ายกว่าไอเซนเนาะ damage มันก็เลยด้อยกว่า แบบนี้เลย skill ตัว C ครับ ครับผม2,800,000ดูด้อยกว่าเยอะเลยใช่ไหมทุกคน อีกหนึ่งรอบ เทียบกับโลกพีทไม่ได้เลยนะจินซี เมื่อไหร่ Universal มันจะอัปเดตจินซีบ้างวะ ถ้ามันอัปเดตก็น่าจะเท่น่าดูนะทุกคน แล้วก็ตัว V ครับ ไม่มีแอนิเมชันแค่นี้เลยครับทุกคน2,400,000นี่คือ skill ตัว V แล้วมันเหมือนจะได้ในส่วนของเอฟเฟกในการ buff หรือเปล่า ได้ในส่วนของการ buff damage ด้วยนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า buff อื่นไหม น่าจะ buff แค่จินซีฮ่องเต้ buff แป๊บเดียวเองด้วยนะ คือแบบ เกมเนี้ยยังเสียไปเรื่องในส่วนของ แอนิเมชันอย่างที่เราพูดไปหลายๆครั้งเลยนะครับทุกคนอ่ะคลิปนี้ก็คงประมาณแค่นี้ก่อนที่จะจากกันไป ผมขอแค่100ไลค์พอครับ ผมจะแจกในส่วนของ boss ticket ให้ไปแลกในส่วนของจิตซีฮ่องเต้แล้วก็แจกในส่วนของวัตถุดิบในการทำไอเซนโซสเกะด้วยนะครับผมขอแค่100ไลค์ก็พอนะสำหรับน้องๆคนไหนอยากให้พี่ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับแบบนี้เมนไว้ใต้คอมเมนต์ครับพี่ครับพาไปดูในส่วนของ NPC พี่ครับแนะนำในส่วนของวิธีในการปลดล็อก title พี่ครับ title มีอะไรบ้างพี่ครับตัวนู้นตัวนี้ทำยังไงเมนไว้ได้คอมเมนต์ถุยเมนไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ดูครับเจอกันครับบ๊ายบายแล้วก็ก่อนที่จะจากกันไปครับผมอยากจะมาขอบคุณสมาชิกทุกคนที่สมัครกันมานะครับผมคนแรกครับปิยวัฒน์นี่เป็นคนใหม่ที่สมัครเข้ามาแล้วก็คนที่2วิวเทพซ่านะครับผมเราจะเป็นในส่วนของน้องเดอะบันนี่ครับสุภกรแล้วก็ E8 คนสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของ Wall ZX นะครับผมแอดมิน map โลกพีทนี่ขนาดแอดมินยังสมัครเลย ทุกคนสมัครตอนนี้เลยนะครับผมจะได้มีเงินไปเติมเกม